สวัสดีครับ Phanlop Boonleua นะครับ รหัส หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาทำข้อสอบในข้อที่ สาม ครับ ของวิชา DBMS ในภาค Final นะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะฮะ เรามาเชื่อมต่อ Database กันก่อนนะครับ ครับผม อ่า เรามาดูโจทย์นะครับ ข้อที่ สาม ให้เขียน เอส คิว แอล แสดงผู้ผลิตวิดีโอใดไม่เคยถูกเช่านะครับ ผู้ผลิตวิดีโอใดไม่เคยถูกเช่านะครับผม อ่า อันดับแรกนะครับ เราจะต้องหาเจ้ารายการรายการเช่าทั้งหมดมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เปรียบเทียบกับ เปรียบเทียบกับว่าผู้ผลิตใดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ในตารางตารางนี้ บ้างนะครับผมประมาณนั้นโอเค แต่เรามาดูเจ้า table กันนิดนึงนะครับ โอเค ซึ่ง การเช่านะฮะก็ตารางการเช่าจะเป็น ดังนี้นะครับ ข้อมูลข้อมูล มันข้อมูลไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราลอง select select ข้อมูลผ่าน query เอาแล้วกันนะครับ โอเค ลักษณะของการเช่า ตารางการเช่าจะเป็นดังนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ สิ่งที่เราต้องการก็คือจะต้องมีแสดงผู้ผลิตออกมาด้วยนะครับผม ผู้ผลิตต้องมาแสดงประกอบกันในนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะ ทำการ select disk num นะครับ แล้วก็ video num นะครับ ซึ่งมาจาก table ของ distributors นะครับ ขออภัยฮะ มาจาก table ของวิดีโอนะครับ แล้วก็ rental นะครับ คือสิ่งที่ผมกำลังทำเนี่ย คือเราจะแสดงรายชื่อของอรายการของวิดีโอออกมานะครับ พร้อมกับผู้ผลิตวิดีโอนั้นนะครับ เพื่อให้เห็นว่าเออมีผู้ผลิตใดและมีวิดีโอใดที่เคยถูกเช่าไปบ้างนะครับนะครับ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบในอนาคตต่อไปนะครับผม โอเค เราก็มาจอยตารางกันต่อนะครับ จอยตารางโดยการ v video num นะครับ ตรงกับ r video num ด้านบนนี้เราต้องเราต้องใส่ dot dot ให้มันด้วยนะครับ <coughs> โอเคครับ เราลองรันดูนะครับ โอเค นะครับ จะเห็นว่ามี เก้า รายการนะครับ ซึ่งก็ตรงกับในตารางของ rental นะครับ ที่มี เก้า รายการ เพียงแต่ว่าตารางนี้จะเป็นแสดงแสดงเฉพาะหมายเลขของผู้ผลิตนะครับ แล้วก็หมายเลขของวิดีโอนะครับ ต่อไปนะฮะเราจะไปเปรียบเทียบกันนะครับ โดยจะเอาข้อมูลที่ทำการ query เนี่ยมาเช็คในนี้ครับว่ามีหรือไม่นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือรายการที่ไม่มีอยู่ในรายการ query เรานี้นะครับ sub query เราตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะเราจะ select d dot distnum นะครับ หมายเลขของ distributor ออกมานะครับ แล้วก็ชื่อของ distributor ออกมานะครับ distributors distributor name นะครับ จาก table ของ distributor นะครับ เป็น D นะครับ โดยมีเงื่อนไขคือ d dot dist num นะครับ ต้องไม่อยู่ใน subquery ของเรา ผลลัพธ์ของเราทางด้านล่างนี้นะครับผม ซึ่ง subquery ของเราคือจุดนี้นะครับ โอเคครับ อืม too many values นะครับ มีปัญหานิดหน่อยนะฮะ require two sets of value equal in number นะครับ อืม อ๋อ โอเคครับ จริงๆ แล้วเนี่ย เราควรจะแสดงแค่ตรงนี้เนี่ย อ่า เราต้องตัดวิดีโอนำออกไปนะครับ มันจะไม่ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย มันจะไม่สามารถเทียบกันได้นะครับผม อืม โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เปรียบเทียบกันได้แล้วนะครับผม คือปัญหาเมื่อกี้คือในการ compare กันนะครับผม ในการ not in เนี่ยจำนวนจำนวนของคอลัมน์หรือ attributor อ่าไม่ขออภัยครับจำนวนของคอลัมน์หรือ attributes นะครับ ต้องมีจำนวนที่เท่ากัน มันถึงจะ compare กันผ่านนั่นเองนะครับผม โอเค ทีเนี้ยผลลัพธ์เราได้มาแล้วนะครับผม เป็นอ่า distributor ชื่อ Phanlop อาร์ เอ็ม ยู ที จี Productions นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีอยู่ในการการเช่ามาก่อนนะครับผม ซึ่งรหัสเป็น หกหนึ่งศูนย์ เนาะ เรามาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่ามีหรือเปล่านะครับ จากการแสดง distributor ออกมานะครับ อ่า ซึ่งเป็น distributor ที่มีการถูกเช่าวิดีโอด้วยนะครับ จะเห็นว่า หกหนึ่งศูนย์เนี่ยไม่มีอยู่ในรายการเลยนะครับ โอเค หมายความว่าก็จะได้ข้อสรุปมาว่าเนี่ยแหละครับ พัลลภ อาร์ เอ็ม ยู ที ที Production เนี่ยไม่ไม่เคยถูกเช่านะครับผม มีวิดีโอที่ไม่เคยถูกเช่านะครับ